เจ็ดค่ะ
อ๋อวันที่สิบเจ็ด
ตอนเช้าเนาะพี่เพนเนาะพี่เขาขึ้นไป
เปิดมาก็คือเจอเลย
ค่ะ
ตอนเช้าค่ะ
แม่เปิดประตูค่ะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เอาจริงๆนะคะอยู่มาหกปีแล้ว
บ้านนี้ เอาแล้วบ้านบ้านบ้านหลังนั้นอ่ะ
เอ่อในส่วนนี้เราก็ไม่ยุ่งอะไรเงี้ยด้วยความที่ไม่ใช่แมวเรา ก็โอเคเก็บ
แล้วแล้วใครมาเก็บ
น่าจะเป็นรปภ
เราแจ้งรปภใช่ไหม มีคนอยู่หรือเปล่า
ไม่มีพี่ผม
เราก็เช่าทั้งแถบเลยเพราะว่ารีสอร์ทเขาก็ไม่ค่อยมีคนมาเช่าใช่ไหมคะ
อันนี้นานแล้วยังเหรอครับ
เหตุการณ์นี้เหรอคะ
ที่แจ้งความ
เมื่อคืนค่ะ
อ๋อเมื่อคืนนี้เองเหรอหางดงเมื่อคืนนี้นะ
เพราะมีค่ะ
อืม
ฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
แจ้งไว้ประมาณไหนครับ
เอ่อก็คือที่เรื่องที่แจ้งใช่ไหมคะ ประมาณว่าอยากอยากให้ แจ้งไว้เพื่อเพื่อเป็นการแบบถ้าในกรณีเอ่อสัตว์เลี้ยงของเราโดนทำร้ายอะไรเงี้ย
เป็นหลักฐานนะครับ
ใช่ค่ะเผื่อแบบ
อืม
เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะกับกับเอ่อสัตว์เลี้ยงเนาะก็คือว่า ในในจุดที่ที่เราทำได้ก็คือปกป้องสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็คิดว่าก็ให้อยู่ในขอบเขตที่ควรจะเอ่อรักษาเขาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าในกรณีที่น้องจะออกไปเดินเล่นหรืออะไรเนี่ย ก็บ้านหรืออะไรเงี้ยเราก็น้อมรับนะคะคำคำติชมหรือว่าคำตักเตือนขอให้ได้มาบอกกล่าวกันนะคะคิดว่านะคะ
อืม
มอค่านั่งดีๆมอค่ามาดูนี่
หันหน้ามาทางนี้ลูก เออ
อืมทีแรกก็นึกว่าตัวนี้เลย
ใช่ค่ะ
สีเหมือนกันเลย
ใช่จะติดเลย
น้องเพาะเลยมั้งอ่ะ
คะ
เพาะแมวเลยอ่ะ
หนูจริงๆหนูยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดว่าเพาะขายแต่คือว่าด้วยความที่ว่าสืบเนื่องคือว่าทำ
อันนี้เพาะขายหรือเปล่า
YouTube อยากได้แต่หนูตอนนี้คือแบบหลงรักเขา ไม่กล้า
น่ารักเนาะ ดีเห็น
เรื่องแมวเนี่ยนะฮะ
เห็นพอดีเห็นเห็น
มัดไว้เนี่ยมันก็ตีนี่ไง
อืม อ๋อเรามัดไว้
เชือกมัดไว้ แล้วก็แกะออกไป
อ๋อ เป็นไปได้ไหมครับว่ามันจะกระโดดลงมาแล้วมันไปแขวน
น่าจะเป็น
ตื่นเช้ามาตอนประมาณสักแปดโมงนะคะเป็นพี่แม่บ้านนี่ค่ะที่วันนี้พี่พี่พี่คนนี้ค่ะเขาเดินขึ้นไปเรียกบนห้องนะคะว่าให้มาดูน้องแมวหน่อยใช่แมวเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คราวเนี้ย
อืม
พอมาดูก็แบบถึงกับอึ้งค่ะว่า ว่าเอ๊ะ ด้วยความที่ว่าสีแล้วก็อะไรด้วยเหมือนเหมือนน้องแมวเรา ก็ตั้งสตินิดนึงค่ะว่าแบบใช่แมวเราหรือเปล่าก็กวาดสายตาเขาไปดูก็เจอแมวเราก็โล่งใจไปนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ยังหดหู่อยู่ว่าเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมสภาพที่เห็นคือยังไงครับ
แล้ว สภาพที่เห็นก็คือว่าโดนแขวนคอค่ะโดนแขวนคอแล้วก็เป็นเชือกที่ไม่ยาวมากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แขวนกับอะไรครับ
อืม
กับราวเอ้ยรั้วบ้านค่ะรั้วบ้านก็คือข้างเสาไฟฟ้าอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยแบบไม่ไม่ได้แบบว่าอันนี้ก็คือ ก็ยังคุยกับพี่เขาว่าอุ้ยทำไมแบบนี้แต่ ทีแรกว่าจะไปเอาน้องลงมาก่อนแต่คราวนี้น้องก็ได้เสียไปแล้ว แต่แบบอยากให้ทางโครงการเขาได้มาจัดการดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
คิดว่ายังไงครับมันเป็นแมวที่ไหนหรือใครเป็นคนทำเท่าที่คิด
อืม
เอ่ออันนี้ไม่ทราบจริงๆนะคะว่าใครเป็นคนทำเพราะว่าเราเราไม่ไม่ไม่เห็นกับตาว่า มีบุคคลไหนที่มาทำแบบนี้แต่ด้วยความที่เราเป็นคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในบ้านน่ะค่ะเราก็รู้สึกว่ามันไม่มันไม่เหมาะสมที่จะกระทำ ชหรือความใช้ความรุนแรงกับ การทารุณสัตว์อะไรประมาณนี้นะคะถ้าเกิด อย่างไม่ชอบหรือว่ามีการที่แบบว่า เอ๊ะเป็นการรบกวนหรืออะไรเนี่ยถ้าอันเนี้ยก็มีโครงการอันเนี้ยคือโครงการก็ไม่ได้เล็กเนาะก็คือน่าจะประสานกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานโครงการอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้เขามาช่วยตักเตือนไหมลูกบ้านก็โพสต์เป็นสื่อไปอะไรเงี้ยก็น่าจะเหมาะสมกว่านะคะ
เป็นไปได้ไหมครับว่าจะเป็นการ ข่มขู่หรือว่าอะไรให้เราแบบกลัวเพราะว่าเราอาจจะเลี้ยงแมวเยอะแล้วแมวเราไป
โอ้ อันนั้นไม่กล้าคิดเลยจริงๆนะคะแบบถ้าเกิดการข่มขู่นี่หมายถึงชีวิตเราเลยนะคะ คือแบบว่าอันนี้เอ่อลองลองคิดนะคะที่ที่จินตนาการเลยว่าถ้าบุคคลนั้นน่ะใช้คำ ใช้ภาพสื่อมาซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงมาข่มขู่เราให้ให้เรากลัวเนี่ย ซึ่งก็คิดเลยค่ะว่า เป็นการหมายชีวิตของของเพื่อนบ้านเลยนะคะถ้าเกิดเป็นบุคคลในในโครงการ อันนี้ก็ต้องแบบฝากสื่อหรือว่าแบบอันนี้จริงๆค่ะเพราะว่า ไม่ไม่ไหวนะคะถ้าเกิดแบบข่มขู่หรืออะไรเงี้ยแต่ไม่อยากคิดแบบนั้นนะคะ
ได้มี ได้มีการสอบถามอ่าสมาชิกในหมู่บ้านบ้างไหมครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเอ๊ะเห็นไหมใครทำอะไร
เอาจริงๆนะคะคือแบบบ้านก็ไม่ค่อยอยากแบบมีปัญหา ก็จะอยู่เพราะว่าเราก็มีสัตว์เลี้ยงเราก็แบบรักของเราแต่ว่าไม่อยากมีปัญหากับเพื่อนบ้านเลยค่ะหรือว่าไม่อยากมีกับแบบ คือเราคิดว่าการอยู่ที่แบบ อยู่ในส่วนของเราไม่ยุ่งกับคนอื่นมากอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นผลดีกับเราอะค่ะก็เลยแบบว่า โอเคถ้ามันผ่านไปได้ก็อยากให้ผ่านแต่คราวนี้ด้วยความที่ว่า มันหดหู่มันมีอย่างที่เห็นน่ะค่ะว่าไม่ได้เจตนาถึงแบบ หมายอยากจะเอ่อหาคนผิดหรืออะไรขนาดนั้นแต่ก็คือว่า ด้วยความที่โพสต์ด้วยความหดหู่จริงๆค่ะที่โพสต์ในใน social เนาะ ก็บังเอิญแบบมีเพจที่ เอ่อมีมีเพจที่แบบรักสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเขาเขามาติดตามหรือว่ามาแชร์กันเยอะอะไรเงี้ยก็เลยเป็นอย่างที่เห็นค่ะก็แบบ รู้สึกตกใจเหมือนกันค่ะ